สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำยำหนวดหมึกนะครับ อันนี้ก็ที่จะทำนะครับ อันนี้เราก็หั่นหมดนะครับ อันนี้ก็เลยนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ หั่นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นหอมนะครับ อันนี้ก็ตะไคร้นะครับ 4 อันนะครับ แล้วก็พริกใหญ่นะครับ 3 อันนะครับ แล้วก็พริกขั่วนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกเผานะครับ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็โหระพานะครับ แล้วก็มะนาว 2 ลูกนะครับ อันนี้ก็หอมแดง 1 ลูกนะครับ น้ำปลา 2 ช้อนนะครับ อันนี้ก็หั่นหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เรามาต้มนะครับ เราให้อันนี้น้ำร้อนเดือดเราก็มาใส่นะครับ 3 นาทีนะครับ หลังจาก 3 นาทีเสร็จนะครับ แล้วก็แช่น้ำแข็งนะครับ เพื่อที่จะได้กรอบนะครับ อันนี้ก็พริกเผานะครับ 1 ช้อนนะครับ เสร็จแล้วน้ำปลานะครับ ก็คนนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาวนะครับ คนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ปลาหมึกนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ มันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วโรยพริกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ใบมะกรูดนะครับ พอใส่ใบมะกรูดเสร็จก็ยำเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ เสร็จแล้วใส่หอมแดงนะครับ ยำเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมนะครับ แล้วก็ยำเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เรามาใส่นะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ยำเลยครับ โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ลองทำดูได้นะครับ ง่ายๆนะครับ อร่อยนะครับ